เอาล่ะ เราจะไปกันที่แซกกับคริส ไปดูภาพช้าจากพวกเขากันเลย
แบรนดี้ใช้ความรวดเร็วและความแข็งแกร่งของเธอได้ดี ดูความไวของมือตอนที่จับกางเกงในเพื่อกระโดดแต่ละครั้งสิคะ
ตัดไปที่เวทีสจวตจะได้ อ้าวสจวตไปไหนอะสจวตเกิดอะไรขึ้น
สวนกลับไปดูเทปเขากลับมาที่นี่และมูดี ออกมาคงเป็นอย่างเงี้ย ผมคิดว่าผมต้องนับอีกที
ใช่สจวตคงต้องใช้เวลานานมากเลยนะ
โอเค ช่วงเวลาสำคัญสจวตแบรนดี้จะได้สถิติกินเนสไหม
โอเค แบรนดี้ คุณได้พยายามทำสถิติกินเนสในการกระโดดเข้าออกกางเกงในให้ได้มากครั้งที่สุดใน 1 นาที อย่าลืมว่าเราจะนับเฉพาะครั้งที่กระโดดได้ถูกต้องและมีกางเกงในถึงเอว จำนวนที่จะทำลายสถิติปัจจุบันคือ 27 ครั้ง และจำนวนครั้งที่คุณถูกต้องที่คุณทำได้แบรนดี้ คือ 26 ครับ